ปลาไซส์นี้ แอร์ไลน์ก็พอ จิบน้ำโคตรหลายตัวเลยดูดิ จิบน้ำกันบานเลยตรงเนี้ย โอ้โหกัดลูกปลากระเด็นเลย <laughs> ตีผิด เอา ปลาอยู่ฝั่งนู้น กันลูกปลากระจุยกระจายเนี่ย ตอนนี้ เฮ้ย เอาดิเอาดิ อุ้ย โดนโดนแล้ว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  ชะโดบอกแล้วต้องแอร์ไลน์ ดู วิ่งมานี่เหรอ โอ้โหโดด มานี่มานี่มานี่ โอ้โหโดดห้าวจริงๆบอกแล้วต้องแอร์ไลน์ ฝังเข้าไปครับผมเต็มจะขอเลย งัดงัดให้สุด หมายอย่างนี้จิบน้ำโคตรเยอะเลยครับ เดี๋ยวเก็บปลาเดี่ยวก่อนค่อยไปเล่นแม่คอก ปลาเดี่ยวโคตรเยอะเลย ไซส์ประมาณโลครับเนี่ยครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม บอกแล้ว <laughs> ปลาไซส์นี้แอร์ไลน์ก็พอ <laughs> แอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผมก็ใส่ลวดไอ้นี่ด้วยครับใส่ลวดหรือใส่ ใส่ สายไอ้นี่สายสลิงก็ได้นะครับหรือจะเป็นใส่ท่อกาดกันก็ได้ครับถ้าเกิดจะเล่นพวกชะโดรู้ว่ามันมีพวกชะโดครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม หมายนี้มันน้ำมันดันเข้าจากคลองเข้ามาครับก็มีตัวแน่นอน โอเคครับผมหนึ่งแต้ม สุดยอดครับผมแอร์ไลน์